สวัสดีครับจากช่อง O-Man Game นะครับ วันนี้มา test เกม Mega Man Revenge of the Fallen นะครับ ได้มาใหม่นะครับเกมนี้ ก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาเกม Mega Man ใหม่ๆนะครับ แปลกๆมาให้เล่นกันอีกนะครับ คลิปนี้ขอ 50 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เราลองมา test กันดูนะครับ ดูเนื้อเรื่องมันจะมี title หรือเปล่า เดี๋ยวขอดูแป๊บนึง ได้มาสดๆร้อนๆเลย เรื่องนี้มันคล้ายๆกับMegaman 4นะ อ๋อมี title อยู่ ชุนลี่แล้วครับนักข่าวเหมือนเดิม ดู title กันไปก่อนนะ เจ้าเก่าอีกแล้วดร.ไวรี่ มาแล้วมาแล้ว ดู title กันไปก่อนนะ ผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน ไปแล้วครับมุกเดิมเหมือน Megaman 4นะ title น่าจะมีประมาณนี้แหละ ไปเลยก็ได้ไป โอเคนะ เรามาเริ่มกันเลยนะ โอเค ลุย โจรออกมาเลยเว้ย ไปได้ไม่ต้องสนนะ ไปแล้ว ทางเกมเหมือนเดิมนะ เสียงบางชาร์จไม่ค่อยเท่าไหร่ เดี๋ยวรอให้มันไปก่อน เอ้ย เกือบไป ขึ้นข้างบนขึ้นไม่ได้นะ ไม่รู้ว่าขึ้นยังไง ขอดูของก่อน มีบีดเนี้ย แล้วก็ อ๋อ เป็นแค่ออกเฉยๆนี่ เอาไม่ได้นะ ไม่มีตัวกระโดด อุ้ย โอ้ ไม่น่าพลาดเลยเมื่อกี้โอเคไปนิดเดียว ไปให้กันได้อยู่นิดหน่อย เขาจะรู้ว่าตายไม่เป็น เอ้ยไม่ตายตุยไม่เป็น โอ้ยเกือบไป โอเค โอเคผ่าน ง่ายๆ เอาบอสเหรอ เอามีไนท์แมนครับรอ คุยกับไนท์แมนแป๊บนึง เจอกับหุ่นยนต์ไดโนเสาร์นะฮะ โอ้ยมีโดนอยู่นะมีโดนอยู่ นี่เนี่ย ง่ายๆฮะไม่มีอะไรมาก ผ่านละตรงนี้ ไปก็น่าจะเข้าบอสแล้วแหละ มี password ให้นะ โอ้โห10 ตัว ตอนแรกผมนึกว่าผมจะเล่นให้ดู ตัวหนึ่งไงโอ้โห10 ตัวอย่างนี้นาน เล่นไม่ผ่าน โอเคงั้นก็ไปโหลดมาเล่นกันเองแล้วกันนะฮะขอบคุณที่รับชมนะครับ มีทอร์นาโดแมน สตาร์แมน โทมาโต้แมน สปาร์คแมน สโตนแมน แมกเนตแมน อันนี้อะไรแมกมาแมน แครอทแมน เซนทอร์แมนไม่ใช่เซนทอร์ ฟาโรแมนนะ แล้วก็ท็อตแมน บอสพวกนี้จะมีท่าใหม่ด้วยนะครับ ก็โอเค ไปลองเล่นกันเองแล้วกัน บ๊ายบาย ไปแล้วครับ